สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็ ชาว Facebook นะครับ ที่ติดตามร้านทรัพย์โสภณนะครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับ ก็วันนี้นะครับมีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ เป็นสินค้าเครื่องคูโบต้านะครับ เครื่องคูโบต้า อาร์ ที ร้อยนะครับ สภาพสวยสดใสก็เลยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปวิดีโอดีๆให้ชมกันนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมรับประกันเลยว่า standard นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ จากโรงงานนะครับ เครื่องยังไม่เคยเปิดฝาสูบนะครับ ยังไม่เคยเปิดปั๊มนะครับ ยังไม่เคยผ่าซ่อมใหญ่นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ สีสันเดิมนะครับ ไม่มีการตกแต่งนะครับ นี่นะครับ สภาพพร้อมใช้งานแล้วผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ นะฮะสำหรับเครื่องนี้นะครับ นี่นะครับน็อตฝาสูบยังไม่เคยถอดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาฟังวิดีโอพร้อมๆกันนะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทสำหรับท่านใดที่หาเครื่องเดิมๆนะครับ แล้วก็ ใช้งานประมาณสิบแรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมัน safe แล้วก็ เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดเครื่องนี้นะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะฮะ เบอร์โทรนะครับของร้านทรัพย์โสภณนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้อากาศดีๆนะครับ ก็มาทำคลิปกันให้ดูนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันนะครับ รอสักครู่นะครับ รอบสโลเบานิ่มมากนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ คุ้มค่ากับเม็ดเงินนะครับ ที่จะแลกนะครับ สวยๆสดๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ ครับเครื่องกำลังอัดดีมากเลยนะครับ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับสูบน้ำนะครับ ไถนานะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ไม่แรงมากนะครับแล้วก็สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ร้านทรัพย์โสภณอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีจัดส่งทั่วประเทศนะครับหากท่านใดสนใจ อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ใกล้จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ร้านเรามีจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามีเครื่องสวยๆเดิมๆนะครับจากโรงงานเราจะมารายงานกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ ช่อง ทาง YouTube ร้านทรัพย์โสภณด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ